ครับบ่าวจิ้นจากช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นครับ สำหรับมื้อนี้ เช้ามื้อนี้นะครับ บ่าวจิ้นก็ออกมาแล่นคือเก่านะครับ ออกกำลังกายนะครับ พูนนะครับแล่น มาจากทางพูนนะครับ พูนนะครับ นี่ นะครับ พอดีแล่นมาจากบ้านนะครับ กลับมาฮอดนาแล้วนะครับ ถ้า ถ้าคำนวณ ระยะทางเบิ่งนะครับก็ประมาณ สองกิโลได้อยู่มั้งครับ นะครับ แล่นมาใช้เวลาประมาณสิบ อ่ายี่สิบนาทีนะครับ สองกิโลหรือสามกิโลนี่แหละครับ เพราะว่าบ่าวจิ้นอยู่กรุงเทพนะครับ บ่าวจิ้นก็สิไปออกกำลังกายทุกอาทิตย์นะครับ ทุกวันอาทิตย์เนาะวันหยุดนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเราต้อง ดูแลสุขภาพนำนะครับ ก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกคนนะครับ หรือว่าไผที่เข้ามาเบิ่งคลิปนะครับ พยายามออกกำลังกายนะครับ รักษาสุขภาพเจ้าของนำนะครับบ่แม่นว่า สิเฮ็ดงานอย่างเดียวนะครับ บางคนก็อ้างว่า อุ้ยมีแต่เฮ็ดงานมีแต่เฮ็ดงานนะครับ หรือบางเทื่อ บางเทื่อก็กินอย่างเดียวนะครับ <laughs> พอวันหยุดปั๊บไปหากิน ตรงนั้นตรงนี้นะครับ แต่บ่เคยกลับมาดูแลเจ้าของนะครับ ต้องดูแลสุขภาพเจ้าของนำนะครับ นี่นะครับบรรบรรยากาศดีอีหลีครับ <laughs> ยามมื้อเช้าก็ อากาศก็สิเย็นๆนะครับ อากาศสิมีลมคือเก่านะครับ ก็ต้องขอขอโทษขออภัยนะครับ ถ้ามีเสียงลมเข้านะครับ นี่นะครับ <laughs> บ่าวจิ้นก็มาฮอดฮอดนาแล้วนะครับ นี่ พวก พวก มามาแดงแดง นี่นี่คือแดงนะครับ ระวังรถเด้อ อ่า แดงมาต้อนรับนะ ไอ้ดำดำ นะครับ ไอ้ดำ อ่าดำนี่ยังบ่ทันคุ้นนะครับ เห็นไผก็สิเห่าอย่างเดียวนะครับ บางเทื่อก็มาแล่นเห่าคนอยู่ กลางถนนนะครับ คนขี่รถไปขี่มาอ่าขี่มาก็มาเห่านะครับ บางเทื่อเขาก็ เป็นห่วงนะครับย้านรถเหยียบเนาะ ครับนี่ นี่นะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นสิ ถ่าย บรรยากาศทุ่งนาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ตอนเช้านะครับ ครับผมนี่นะครับ <coughs> ต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยของบ่าวจิ้นนะครับ มีหนึ่งต้นนะครับ หนึ่งต้นสองต้นนะครับ มีลูกทุกต้นนะครับ มีหมากทุกต้นนะครับ สามสี่ห้า นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าต้นนะครับ นี่นะครับนั่นก็หนองสระนะครับ ที่มีปลานะครับ เดี๋ยว คุณพ่อนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวบ่าวจินสิมา สาปลาให้เบิ่งนะครับ ว่ามันสิมีปลาอยู่ บ่นะครับ แต่พอเพิ่นว่ามีอยู่นะครับ ครับสำหรับ ปลานะครับ พ่อเพิ่นว่านะครับพ่อ คุณพ่อคุณแม่เพิ่นว่า เอ่อ เพิ่นว่า นาของผู้อื่นนะครับ มันแห้งไปมันสิบ่มีปลานะครับ ถึง นะครับบ่มีปลา หรือว่าบ่แห้งก็บ่มีปลานะครับ แต่ นาบ่าวจินรู้สึกว่าปลามันจะมาโฮมกันอยู่นี่นะครับ นี่ นี่ เดี๋ยวจักมื้อเดี๋ยวบ่าวจินสิ มาหาปลาให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ก็สวนบักพริกบักฮุงคือเก่านะ พอดีคุณพ่อเพิ่นตื่นขึ้นมาแต่ตีสี่นะครับ มาหดผักแล้วนะครับ บ่าวจินตื่นบ่ทันนะครับ <laughs> อยู่บ้านตื่นบ่ทันนะครับ ตื่น บ่าวจินตื่น ตีห้าครึ่งนะครับมื้อนี้ <laughs> คุณพ่อเพิ่นนอนนานะครับ เพิ่นก็สิตื่นตั้งแต่ ตีสี่นะครับ ถ้าบักถ้าบ่าวจินอยากตื่นทันนะครับต้องนอนนานะครับ <laughs> มาซอยคุณพ่อ หดผักนะครับ นี่นะครับโอ้มะเขือเขือนะครับดกอีหลีนะครับ นี่ ต้นกล้วยนะครับ นะครับ โดยรอบๆนะครับ ส่วนมากนะครับ ส่วนมากบ้านบ่าวจินนะครับ บ้านบ่าวจินเนาะบ้าน บ้านน้อมเกล้าตำบลมุงค้านะครับ อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ นี่ นะครับ โดยรอบนะครับ อาชีพทั่วไปของคนก็คือ ก็คือ อ่าเฮ็ดข้าวนะครับ ปลูกข้าวกับปีหนึ่งนะครับ ปีหนึ่ง ทำนาปีนะครับ ทุกปีนะครับ ก็สิเฮ็ดข้าวนะครับ แล้วก็ อาชีพต่อมาก็คือ ปลูกอ้อยนะครับ นี่ปลูกอ้อยแล้วก็ปลูกมันนะครับ แล้วก็เฮ็ดสวนยางนะครับนู่นนะครับ สวนยางนะครับ โดยรอบๆส่วนใหญ่นะครับ อาอาชีพของ ของคนในในบ้านบ่าวจินเนาะ นี่นะครับ บ่าวจินก็สิมีสวนยางอยู่นะครับ นี่ นี่นะครับ ที่บ่าวจินก็สิ ยาวเข้าไปจนสุดพุ่นนะครับ นะครับ นี่ เดี๋ยวบ่าวจิ้นย่างเข้าไป หาคุณพ่อคุณแม่อยู่เถียงก่อนนะครับนี่ มันก็ภาพก็สิสั้นๆนะครับ บางเทื่อมันก็สิแจ้งสิชัดแน่นะครับ เพราะว่าแสงมันยัง ยังบ่ทัน อ่าเพียงพอปานใดนะครับ นะครับ พระอาทิตย์กำลังสิขึ้นนะครับ นะครับ <laughs> ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ บางเทื่อแสงมันสิวูบวาบวูบวาบนะครับ <coughs> นี่นะครับฝั่งนี้ ครับนี่บ่าวจิ้นมาฮอดนาแล้วนะครับ <laughs> ขากลับนะครับบ่าวจิ้นก็สิแล่นกลับไปคือเก่านะครับ <laughs> ลมก็สิแฮงแหน่จักหน่อยนะครับ เสียงก็สิฟูๆนะครับ เออนะครับ งัวของบ่าวจิ้นนะครับ บ่แม่นงัวของคุณพ่อคุณแม่นะครับ <laughs> เพิ่น เอาออกมาเลี้ยงแต่เช้านะครับ นะครับ ไปแล้วไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวย่างเข้าไป เถียงนาก่อนนะ เดี๋ยวเช้ามื้อนี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นก็สิเข้าไปในเมืองนะครับ เข้าไปในเมืองไปต่อ ใบขับขี่นะครับ เพราะว่ามื้อวานเป็นวันหยุดนะครับ วันจักรี นะครับ แล้วก็สิไปย้ายทะเบียนบ้านนะครับ จากจังหวัดจันทบุรีนะครับ ที่บ่าวจิ้นไปอยู่กับลุงนะครับ ตอนไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยนะครับ บ่าวจิ้นก็ เป็นคนทุกทีนะครับ <laughs> นี่นะครับ โอ้ ลมเย็นนะครับ ลมแห้งอีหลีนะครับ ครับครับอาทิตย์นะครับ กับงัวบ่าวจิ้นนะครับ ที่ถ่ายให้เบิ่ง มื้อวานนะครับ นี่นะครับ ย่างไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ทางเข้ามานาก็ หมายหมายถึงว่าทาง จากถนนดำนะครับ เข้ามาเถียงนาก็ไกลเติบอยู่นะครับ ประมาณ ห้าร้อยเมตรนี่แหละ <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวมื้อจิเดี๋ยวมื้อนี้นะครับ บ่าวจิ้นว่า สิมา ซอยคุณพ่อคุณแม่ นี่ครับ ขุดหญ้านะครับ เสียหญ้านะครับ เพราะว่า ทุ่งนี้นะครับ หญ้าหนามมันสิหลายนะครับ พ่อกับแม่เพิ่นว่าปลูกข้าวปลูกข้าวมัน บ่ได้ผลผลิตนะครับ เพราะว่าหญ้ามันหลายนะครับ ที่ได้ก็สิได้ทุ่งทุ่งนั่นนะครับ ทุ่งนี้แล้วก็ อ่า แล้วก็อีกทุ่งหนึ่งนะครับ ครับ คุณแม่เรียกแล้วนะครับ ครับ ฮะ ครับ นี่ก็บ่อน้ำนะครับ ที่ใช้ตัก เดี๋ยวบ่าวจิ้นสิมาตักน้ำใส่อยู่นะครับ นี่นะครับผักติ้ว คอกงัวที่ถ่ายเมื่อวานนะครับ นี่ผักม่วงนะครับเก่านะครับ บรรยากาศ
นี่โอ้โอ้แม่ขนูนนี่มัน
อ้าว
นี่
สวัสดีครับ
นี่นี่
ครับสวัสดีตอนเช้าสวัสดีตอนเช้า ครับผม แม่ไปได้อิหยังมาบาดนี้
เอาก้านแมงขนูนนี่ต้นติ้วนี่น่ะ
บ่โอ้
ตัวมึงว่าแมงก็บินนะ
โอ้ผมก็ว่าอยู่เมื่อคืน
มันหลงเมื่อคืนนี่จะว่ากูไปใต้ไปเบิ้งเพราะว่า
อืม
ว่าที่โคนี่
ครับ อืม
ใช่เนาะ
ผมก็ยังว่าอยู่ว่าแมงอิหยังบินไปบินมาคือหลายแท้วะผมก็ว่าแมงขนูนได้นี่
แมงขนูนน้อย
โอ้นี่ครับ
เห็นหรือบ่
อืม ครับผม โอ้มัน มันลงกินผักต้นติ้วบ่แม่
เออลงทุกปีนั่นแหละ
อ๋อ ครับผม นี่นะครับ นี่ได้มาเบิ่ง มาทันเวลาพอดีนะครับ คุณแม่กำลังเฮ็ดกับข้าวนะครับ เฮ็ดกับข้าวได้ อ่า อีพ่อเพิ่นเพิ่นก้านบ่แม่
เอาเอาน้ำกันนี่แล้วเก็บน้ำกันนี่แหละ
เพิ่นไปไต่ อ๋อ ผมออกไปแป๊บหนึ่งแม่กับพ่อก็ไป
เออกูไปใต้เบิ้งก็น่ากลัวกูเอาคูดนะนะ
ไปไต่บ่ อืม ครับก็
แล้วเห็นแล้วพากันไปเอา
อืม ขนาด ขนาด
ซ้ำเนาะ
ยอดมันบ่ค่อยมีเดะน่ะหรือว่ายอดมันแก่แล้วแหม
เออ พ้นมีแหงสิเด้อ
อืม ครับ อืม มื้อนี้ได้ได้กินขั่วแมงจีนูนอีกแล้ว <laughs> ลาภปากบ่าวจิ้นอีกแล้ว <laughs> นะครับ อันนี้นะครับบ้านนอกนะครับก็ มันก็สิมีของกิน อยู่เรื่อยนะครับ บ่อึดบ่อยากนะครับ ของกินนี่ หัวแมงจีนูนนะครับ นี่นะครับ นอนหลับดีบ่ล่ะแม่ อากาศเย็นดีเด้อยามมื้อเช้าหนาวอีกแล้วเมื่อคืนนี่
หนาวมันแรงนี่แหละ
อืม
และแรงเดือนสี่เดือนห้ายังไม่เช้ามันก็ หนาว
ครับ เพราะว่า ยามมื้อคืนตอนตอนสินอนว่าโอ้คือร้อนๆแท้วะ บัดดึกมาลมวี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 หนาว เอาผ้าห่มไอ้ผืนยาวออกมาแล้ว <laughs> ผืนเก่ามันสั่นมันสั่นนะครับ ห่มมันมันบ่สุดขาเนาะ <laughs> มัน
ไปอันเอามาหุ้มต้นนั่นพร้อมเด้อหน่อยหนึ่งแล้วต้นนี้
ครับ อืม ครับ
เอามาบ่มเอามือให้ได้หน่อยหนึ่ง
อืม ครับ
เอาเว้นหน่อยหนึ่ง
โอ้ ลมก็แรงคักเนาะ ครับ นี
โอ้อันนี้แล้วจังเฮาบ้านนี่แม่ที่เฮาอยู่
่
มึงก็ไปเบิ่งเอาโมะเพลอน่ะวันพุธมื้อนี้
อืมๆบ่ไอ้สิไปไปตลาดก่อนบ่หรือว่าหรือว่าผมไปนี่ก่อนหรือว่าไปเบิ่งก่อน
เอา ก็ไปตลาดเขาก็เลิกแล้วเนาะ
อ๋อ
ไปแต่เช้านี่แหละ
อืมๆครับ
แม่โคอันนี้แล้วแม่ก็สิเฮานี่
อืมๆครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นนะครับ กับคุณแม่นะครับสิเข้าไปในบ้านนะครับ เพราะว่ามื้อนี้มีตลาดเช้านะครับ
บ่แม่สิเฮากับพ่อใหญ่ดอก
อืม
บัดหมากับแม่ก็มานำพ่อใหญ่
บ่
ตูก็แต่งตูมาโลด
อืม
ไปลืมโลด
อ้าว
ไปแล้วก็มันแล้วแต่เช้า
บ่อืม
เอาไปซื้อแล้วก็สิดนเพลอซื้อของแล้วก็กินข้าวกินน้ำเนาะเพื่อมากินข้าว
อืมๆครับ ไม่
นี่เอาขึ้นไปไว้ปิ้งไก่นี่
หมายถึงจั่งใดให้ให้ผมไปจั่งใดให้
ฮะ
ขี่มอไซค์นี่บ่ไปหรือว่าจั่งใดหมายถึงจั่งใด
เอามึงกะแลนเมื่อละมึงนั่น
อ๋อ <chuckles>
บ่กูก็ขี่มาใช้เลยกับพ่อใหญ่
อืม ครับๆ
นี่แล้วแล้วก็ทายแล้วแล้วก็ไปมึงนั่นแลนมือ
อืมๆครับๆ
แม่โคแล้วแล้วก็ไปแล้วพ่อใหญ่เอาโง่ผูก
อืม โอ้ <chuckles> บรรยากาศดีอีหลีนะครับ ลมวีวีนะครับ <chuckles> ลมมันก็สิเข้าเข้า เข้ากล้องนะครับ มันก็สิมีเสียงลมแทรกเข้ามาอยู่
โอ้ขึ้นน้ำแห้ง
อืม ต้องคั่วให้น้ำมันแห้งก่อนบ่แม่
เออ
อืม
แม่ยันมีสุกหยดน้ำชื่อ
ครับ อืม
แห้ง
นี่ได้กินคั่วแมงจีนูนแล้วนะครับ <chuckles>
คนผู้เจนะสิมาอีเดได้
ครับ แน่ โอ๊ย ลูกชายหล้ามาแล้วบัดนี้ <laughs> เออ ตอนแรกว่า
พอดีแล้วมื้ออื่นน่ะเฮาไปคุกไข่มดแดงมื้ออื่นนี่
ครับ อืม
ตกไปเอ็ดแล้วแล้วพาแม่ไปดาวห้องเลิกกุนมื้ออื่นนี่
ครับๆเดี๋ยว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 ผมพาไปนะครับ
เป็นไงเย่โง่
เพิ่นโทรมาบ่หรือว่าไผบอก
เออเพิ่นโทรมา
อ๋อ อ้าวไหน
เพิ่นเว้าว่าเอ้ยอันเพลอกับพี่อ้ายคือได้โพอีละบ่อีได้ว่าทะเลาะกันจักเพลอเขานั่นย่าว่าเพิ่นเว้า
อืม ไผ เอื้อยคนใด ที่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 
เอ้ยผู้เพิ่นสิไปส่งนี่ล่ะ
อ๋อครับ
ว่าทะเลาะกัน
อืม
แล้วชิว่าเลยแล้วมีมือว่าเลยแล้ว
อืมๆครับ
เพิ่นว่า
ก็เลย ก็เลยสิกลับมาบ้านเนาะ
หา
โอ
เออ๊เพิ่นเว้านะ
ย ตอนแรกเพิ่นโทร โทรมาหาเอื้อยเพิ่นบอกว่า อย่าบอกแม่เด้อเพิ่นว่า <chuckles> เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิมาเซอร์ไพรส์เพิ่นว่า
เออแล้ว ไผเพิ่นเว้านะว่า
อ้าวบัดบัดนี้เจ้าของคือโทรมาบัดนี้อดบ่ได้ติเนาะ
เออค่อยสิใบได้อีแม่
เออ
ตะกี้ค่อยบอกเอ้ยแล้วเพิ่นเว้า
อืมๆครับ มาแล้วลูกชายหล้านะครับ <chuckles> น้องหล้านะ
เพิ่นอัน
<coughs>
เพิ่นสิบอกเอ้ยเอ้ยก็สิไปเป็นเอาเข้ามาเว้นแล้ว
อืมครับ
เป็นข้าวเจ้านะ
อืม เดี๋ยวก็มาแล้วนะครับ ขี่รถมาจากนู่นนะครับ
พอดีพี่มันวันเสาร์บอก
มามื้อใดนะแม่
มันนี่วันที่เฉลือเจ็ด
มื้อนี้วันที่เจ็ด
ที่แปดที่เก้านี่เนี่ย
อืม
อะไรบ่กับมันนี่วันเพลอวันพุธมันว่าวันเสาร์หอ
วันเสาร์
เนียนบอก
วันเสาร์มื้อนี้
เนียนบอก
มื้อนี้วัน
วันพุธ
มื้อนี้วันพุธบ่ อ๋อ พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อีกสามมื้อ ก็สิเดินทางมาตั้งตั้งแต่วันวันศุกร์พู้นละ เพราะว่าโรงงานนะครับ โรงงานทุกโรงงานนะครับ ก็สิ ปิดก่อนนะครับ ปิดก่อนนะครับ แล้วก็ แล้ว
เอาแต่ปกติเนี่ยมันวันเขาสิปิดวันหรือวันที่เสลือ
บ่ ไอ้ส่วนมากนะโรงงานน่ะมันสิปิด มันสิปิดก่อนอาทิตย์หนึ่งนะแม่
จากสงกรานต์เนาะ
เพราะว่า เออ เพราะว่าพวกพวกเนี้ย พวกนี้เขาจะ reset พวกเครื่องจักรของเขาน่ะ เขาก็จะปล่อยให้พนักงานกลับบ้านก่อนนะครับ โรงงานโดยปกตินะครับ เออสำหรับคลิปนี้นะครับ จบไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวบ่าวจินสิถ่าย คลิป ต่อต่อไปนะครับ เดี๋ยวส่ำนี้คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวจินคืนถิ่นนำแน่เด้อครับ ขอบคุณครับ